ช่วงนี้สมเด็จกำลังมาแรงนะครับ แต่ที่เห็นไม่ใช่สมเด็จฮุนเซนนะครับ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่สมเด็จฮุนเซนนะครับ นี่ที่เห็นด้านหน้านี้ก็คือพระสมเด็จรวมพุทธคุณครับ และก็พระขุนแผน ผงพราย รุ่นแรก ของหลวงปู่ทองมีสุจิโต แห่งวัดแดงหม้ออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี อยากจะขอกล่าวว่าวัตถุมงคลที่ได้เห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็เป็นวัตถุมงคล จะบอกว่ายุคแรกๆอ่าครั้งแรกๆที่ได้สร้างก็ว่าได้สำหรับหลวงปู่นะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลอย่างอื่น เช่นเหรียญหรือวัตถุมงคลอย่างอื่น เช่นเป็นล็อกเก็ตเป็นอ่าเป็นเหรียญเสมาเหรียญรูปไข่ยังไม่มีนะครับ เรียนตามตรงยังไม่มีเหรียญรุ่นแรกยังไม่ได้ออกเลยนะครับ ปัจจุบันท่านอายุ เก้าสิบสี่ ปีพรรษา สามสิบห้า ประวัตินั้นโอ้โหโชคชวนเป็นอย่างยิ่งครับ อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ตอนอายุ ห้าสิบเก้า ปีนะฮะก็ตอนเป็นฆราวาสนั้นก็เป็นจะบอกว่ามีวิชาอยู่ในตัวก็ว่าได้ ไปอยู่ภาคใต้ตั้ง สามสิบ ปี ความสามารถส่วนตัวนั้นพูดภาษายาวีได้ รับฟังได้รู้เรื่อง นอกจากพูดยาวีได้แล้วยังพูดภาษาพื้นเมืองของภาคใต้ได้อีกด้วย เนื่องจากภรรยาคนสุดท้ายของท่านเป็นคนพัทลุงนะครับ ภรรยาคนสุดท้ายเป็นคนพัทลุง อยู่ใช้ชีวิตในช่วงอายุในช่วงวัยฆราวาสอยู่กับท่านนะครับ มีภรรยาทั้งหมด สิบสาม คนก่อนที่จะละทางโลกทั้งหมดนะครับ มีภรรยาทั้งหมด สิบสาม คน ก่อนที่จะละทางโลกทั้งหมดและอุปสมบทเป็นพระภิกษุมุ่งเข้าหาธรรมะ และก็เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตลอดมา เป็นพระนักพัฒนาแห่งวัดแดงหม้ออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี และท่านยังมีศักดิ์เป็นหลานของหลวงปู่ผาง วัดอุดมคงคาคีรีเขตอีกด้วย โอ้ยประวัติไม่ธรรมดานะครับ และยังเป็นผู้ที่ได้รับตำราคาถาอาคมจากเสือกลัดดำทอง จอมโจรที่มีชื่อเสียงแห่งจังหวัดพัทลุงนะครับ โอ้โห ประวัติสำหรับผู้ที่เรียบเรียงประวัติท่านก็กำลังที่จะนำมาเผยแพร่และตีพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลของท่านเนี่ยที่ได้มาจะมีเท่าที่ผมเคยไปสัมผัสก็จะมีอยู่สองอย่างที่ท่านพูดถึงก็คือ เมตตามหาเสน่ห์และด้านค้าขาย อ่าส่วนตัวผมเนี่ยเคยไปสัมภาษณ์ท่านนะ ท่านก็บอกว่าสมัยก่อนท่านก็เดินทางไปค้าขายน้ำย้อมผ้าตั้งแต่อายุ สิบหก ปีนะครับ เดินไปขายร้อยเอ็ดยโสธรตั้งแต่สมัยนู้นเลยนะครับ นะครับ ไปเจอผมทีไรท่านก็จะถามว่า อ่าแม่ผมเนี่ยขายของดีไหมอะไรอย่างนี้ครับ เพราะว่าเคยมาขอของดีกับท่าน ท่านก็ ปลุกเสก รกแมวให้แล้วก็ให้นางกวักมาบูชา แม่ผมก็ขายขนมจีนอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ กิจการก็ค้าขายได้ดีนะครับ ก็ปัจจุบันก็ขายก๋วยเตี๋ยวด้วย <laughs> ถือโอกาสคุย <laughs> นะครับ ก็เลยเชื่อว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ย โดยเฉพาะเป็นพระขุนแผน จะต้องมีพุทธคุณที่เข้มขลัง เนื่องจากเอาง่ายๆอ่ะพระขุนแผน คนเราเนี่ยเชื่อเนาะว่ามีพุทธคุณด้านเมตตามหาเสน่ห์ อันนี้ผมไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่ไม่มีเจตนาที่จะปรามาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ แต่ว่าท่านเป็นผู้ถ่ายทอดข้อมูลให้ผมรับฟังแล้วก็ผมก็นำมาเผยแพร่เพื่อ เผยแพร่ชีวประวัติของท่านนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็ดูสิครับ สมัยท่านเป็นฆราวาสท่านยังมีภรรยาเยอะขนาดนี้ใช่ไหมครับ แต่เมื่อในละทางโลกแล้วมุ่งเข้าหาทางธรรม ก็ปลุกเสกวัตถุมงคลให้เรา มาบูชาต่อผมว่า ต้องมีพุทธคุณด้านเมตตามหาเสน่ห์โดยเฉพาะพระขุนแผน โดยเฉพาะพระขุนแผนต้องมีพุทธคุณด้านเมตตามหาเสน่ห์อย่างแน่นอน ไม่ต้องสืบนะครับ ไม่ต้องสืบเลยนะครับล้านเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเนื้อรองพิมพ์นะครับ เป็นรองพิมพ์ด้านหลังเนี่ยและที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นเป็นสร้อยกะลาตาเดียวนะครับเป็นเป็นสร้อยไอ้ กะลาตาเดียวเป็นเป็นสร้อยกะลานะครับ ที่นำมาแยกออกและนำมาปั๊มเป็น เอามาปั๊มติดกับวัตถุมงคลนะครับ เป็นกะลาตาเดียวนะครับ อันนี้เป็นองค์รองพิมพ์องค์ที่ลำดับที่ยี่สิบสามนะ ถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยรองพิมพ์น่าจะมีถ้าจำไม่ผิดน่าจะแปดสิบแปดองค์ มีแค่แปดสิบแปดองค์นะครับ ดูครับ สวยมากพระขุนแผนผงพรายรุ่นแรกของหลวงปู่ทองมีนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ พุทธคุณนั้นเข้มขลังด้านเมตตามหาเสน่ห์แน่นอน ขนาดผู้ปลุกเสกยัง มีเมตตาขนาดนี้ นะครับวัตถุมงคลนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ แล้วเรามาดูพระสมเด็จอีกชุดหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสไปบูชามานะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จรวมพุทธคุณ เป็นพิมพ์ปกโพ เนื้อสีแดง สีแดงนี้สร้างร้อยแปดองค์ ย้ำนะครับร้อยแปดองค์ ถ้ารายการจองเนี่ยถ้าถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะมีแบบว่าสีขาวปิดทองตะกรุดเงินสร้างสามองค์ เนื้อสีขาวพุทธคุณเนื้อผงพุทธคุณสีขาวนะครับ เนื้อผงพุทธคุณสีขาวปิดทองเฉยๆไม่มีตะกรุดยี่สิบ ยี่สิบเก้าองค์ ส่วนเนื้อสีแดงเนี่ย มีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดองค์ นะหนึ่งร้อยแปดองค์องค์นี้หมายเลขเก้าสิบเจ็ด นะครับหนึ่งร้อยแปดองค์องค์นี้หมายเลขเก้าสิบเจ็ด เนี่ย สวยนะครับปกโพปกโพนี่ก็เป็นความหมายสื่อถึงหลวงปู่ทองมีนะครับเป็นพระที่อายุยืนยาวปัจจุบันอายุเก้าสิบสี่ปีเป็นร่มโพร่มไทรนะครับเป็นเสาหลักเป็นธงชัยแห่งพระพุทธศาสนาของคนในพื้นที่ ผู้สร้างนั้นท่านได้ เขาเรียกว่าเป็น สร้างวัตถุมงคลได้สอดคล้องกับ เหตุและปัจจัยและความหมายของหลวงปู่ทองมีอย่างยิ่งครับ เพราะว่าสมเด็จรุ่นแรกก็ออกมาเป็นสมเด็จปกโพนะครับนี่คือร่มโพร่มไทรของลูกหลานที่นับถือพระพุทธศาสนา เพราะว่าท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระนักพัฒนา ขณะท่านเก้าสิบสี่ปีท่านยังถือบิณฑบาตทุกวันนะครับถือกิจของสงฆ์อยู่เป็นประจำหกโมงเช้านี่ท่านฉันเช้าแล้วนะครับหกโมงเช้านี่ฉันเช้า แล้วก็บ่ายสามเริ่มทำวัดเย็นถือว่าท่านไม่เคย ไม่มีประวัติที่ด่างพร้อยนะครับในการที่อุปสมบทเป็นพระภิกษุไม่มีประวัติที่ด่างพร้อยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของท่านนั้นมีแต่สายใต้ทั้งนั้นเลยนะครับตั้งแต่ พ่อท่านแหวงวัดคึกคัก เคยได้สนทนาเคยได้ไปหาพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ได้รับตำราจากเสือกลับดำทองโอ้ยไม่ธรรมดาครับ สุดยอดจริงๆนะครับ หลวงปู่ท่านสุดยอดนะฮะ ผมไปกราบหลายครั้งได้สัมภาษณ์นะก็เลยได้ไปรู้จักท่านนะมีเกศาท่านด้วยนะครับองค์นี้ มีเพชรหน้าทั่งด้วยซึ่งเป็นวัตถุอาถรรพ์เนาะองค์นี้หมายเลขหกสามครับ หมายเลขหกสาม สีแดงนี่สร้างร้อยแปดองค์มีเกศาด้วยเนาะชัดเจนสวยงามชัดเจน สวยงามชัดเจนครับ นะ และองค์สีขาวนี้ถ้าแบบไม่ปิดทองสร้าง สองพันห้าร้อย องค์นะครับ นะ สองพันห้าร้อย นะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ สีขาว จะต่อโค้ดดอกจัน จะมีแบบพิเศษอีกก็คืออาจจะต่อโค้ดสองโค้ดหรือต่อโค้ดหนึ่งโค้ดก็ก็ว่ากันไปแต่ว่าที่เคยเห็นก็เพิ่งเจอเคยเจอต่อโค้ดสองโค้ดเนี่ยเพิ่งผ่านมือผมแค่องค์เดียวนะครับ ยันด้านหลังจะเป็นยันปั๊มนะฮะแต่นี่จะเลือนนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรยังเป็นพระที่สวย พระแท้พระสวยพระมีพุทธคุณครับ โอ้โห ปกโพครับ อย่างละเก้านะครับ อย่างละเก้าใบ สวยงามมากนะ วันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่ทองมีสุจิตโตที่ผมได้นำมาให้พี่ๆได้รับชมกัน ถือว่าเป็นวัตถุมงคล ยุคต้นช่วงแรกเลยนะครับที่มีการสร้างขึ้นมาเพราะว่าเหรียญยังไม่มีนะครับเหรียญของท่านยังไม่มีนะฮะ ก็แล้วแต่พี่ๆจะ ชื่นชอบเนาะถ้าชอบถ้าสนใจอยากจะเช่าบูชาก็ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดเป็นเบอร์โทรของผมแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับสวัสดีครับ